Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Unlock What You Unknown ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดี สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับแพรวหัสยาค่ะ และนี่คือ episode ที่สามของ Unlock What You Unknown ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนามสกุล เอ่อ ที่แพรวสนใจเรื่องนามสกุลเนี่ย เพราะแพรวรู้สึกว่าอย่างในประเทศเราก็มีบางทีเดินเจอคนที่นามสกุลเหมือนกับเพื่อนคนนี้ แต่พอเราถามจริงๆว่าเขารู้จักกันไหม ก็คือเขาไม่ได้รู้จักกัน เขาไม่ได้เป็นญาติกันด้วยซ้ำ ที่จะเห็นบ่อยๆเนี่ยก็คือนามสกุลณต่างๆ เอ่อ ณพัทลุง ณอยุธยา หรือ เอ่อ นามสกุลที่ขึ้นต้นด้วยแซ่ แซ่ตั้ง แซ่แต้ ทุกวันนี้ก็ยังพอมีใช้อยู่ คือแพรวอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆคนเหล่านั้นเนี่ยเขาสืบเชื้อสายกันยังไง แล้วเขารู้จักกันหรือเปล่า เอ่อ ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่มีนามสกุลซ้ำ หรือนามสกุลเหมือนกันแต่ไม่รู้จักกัน จริงๆประเทศไทยถือว่านามสกุลเหมือนกันน้อยนะ เมื่อเทียบกับบางประเทศ เช่น เอ่อ จีน เกาหลี หรือกระทั่งประเทศใหญ่อย่างอเมริกา เขามีนามสกุลซ้ำกันเยอะกว่าเราเยอะมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้กับ เอ่อ เรื่องของนามสกุลที่คนใช้เยอะที่สุดในโลกของแต่ละประเทศ หรือว่า the most common last name in every country around the world ค่ะ เกริ่นก่อนละกันว่าตัวแพรวเองเนี่ยจริงๆเป็นคนจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนึงเนี่ยเป็นแซ่แต้ อีกครึ่งนึงเป็นแซ่ หุ้นนะคะ ก็คือครึ่งนึงเป็นแต้จิ๋ว ครึ่งนึงเป็นไหหลำ อย่าผวนนะ แล้วทุกๆปีเนี่ยจะต้องไปร่วม <laughs> มีคนผวนแน่เลย แต่จะบอกว่าไม่ใช่อะไร คือทุกๆปีเนี่ยต้องคือจะได้ไปร่วมงานสมาคมแซ่แต้ที่สโมสรแถวพระรามสาม คือแพรวไปงานเนี้ยตั้งแต่เด็ก แล้วแพรวจำได้ว่าแพรวสงสัยมาก โต๊ะจีนมีเป็นประมาณร้อยโต๊ะไม่ได้เวอร์นะคะ นับคนเนี่ยมีแบบเป็นพันคน ก็เลยรู้สึกว่า เออ อะไรมันจะญาติเยอะขนาดนี้ แล้วอากงก็จะบอกเราตั้งแต่เด็กว่า งานนี้เนี่ยเราต้องไปทุกปีนะ เราต้องไปเจอญาติเรา เราต้องไปทำความเคารพบรรพบุรุษ มีกิจกรรมทำร่วมกัน เอ่อ แพรสงสัยมาตลอดตั้งแต่เด็ก แล้วแพรรู้สึกว่าคนเรามันญาติเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมเราเป็นญาติกับคนโต๊ะโน้น ซึ่งเราไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นเขามาก่อน ก็พอโตขึ้นก็มีโอกาสคุย มีโอกาสถามอากง แกก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่แกจะเสื่อผืนหมอนใบมาเมืองไทย คืออากงแพรเนี่ยเสื่อผืนหมอนใบมาที่ไทย แล้วก็มีญาติบางส่วนที่ยังอยู่ที่จีน มีญาติบางส่วนที่เอ่อไปลงที่สิงคโปร์บ้าง เอ่อ ไม่แน่ใจลาว เวียดนามมีหรือเปล่า แต่ว่าสิงคโปร์กับไทยอาจจะเยอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรน่าจะเป็น เป็นจุดหมายยอดนิยมของคนที่เขามาเสื่อผืนหมอนใบตอนนั้นนะคะ อากงบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย เอ่ออยู่ที่เมืองจีน คนอยู่บ้านเดียวกัน ตำบลเดียวกันเนี่ยเขานับเป็นญาติกันทั้งนั้น คนแถบเนี่ยสมมติว่าแถบตำบล ที่มีคำว่าแต้เขาก็เลยเหมือนเรียกคนแถวนี้ว่าเป็นแซ่แต้ เพราะฉะนั้นคนแถวนั้นเนี่ยก็นับว่าเป็นญาติกันหมด มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ยิ่งในสมัยก่อนแพรก็เดาว่าน่าจะเหมือนคนไทยในในสมัยก่อนที่แบบเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เปรียบเสมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่กันก็เลยประมาณนั้น พอมีแซ่ใช้แล้วมาใช้ที่เมืองไทย ถึงแม้ว่านะวันนี้เนี่ย ตระกูลแพรจะเปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วไม่ได้ใช้แซ่แต้แล้ว แต่เขาก็ยังยึดมั่นในความเป็นแซ่แต้อยู่ แล้วทุกๆบ้านของคนจีนที่เป็นแซ่แต้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วแพรก็เชื่อว่าแซ่อื่นๆก็เป็นแซ่ตั้งแซ่หวงแซ่เลงอ้าว <laughs> ร้องเพลงแล้วใส่เพลงขึ้นมาเฮ้ นะคะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยสงสัยต่อแพรสงสัยต่อว่าแบบมีนามสกุลอะไรของคนไทยที่คนใช้เยอะ แล้วก็เลยนำไปสู่การค้นหาของประเทศอื่นๆว่าแล้วประเทศต่างๆเนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ย ใช้นามสกุลอะไรเยอะที่สุด ไปค้นหามาก็เลยมาเจอค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยถือว่าไม่ได้มีนามสกุลที่ถูกใช้กันซ้ำมากนักเมื่อเทียบกับอีกหลายประเทศเช่น อเมริกาจีนเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือด้วย คือแพรสงสัยมาหลายทีแล้วว่าสมมติแซมสมิธกับวิลสมิธเขาแบบเป็นญาติกันหรือเปล่าหรือว่าแบบคิมจองอึนของเกาหลีเหนือกับคิมอื่นๆน่ะแบบพระเอกที่แพรชอบในเกาหลีใต้อ่ะเป็นญาติกันหรือเปล่า จริงๆแพรว่าเหตุผลมันอาจจะคล้ายๆกับเรื่องของอากงที่เล่าไปก็คือก็คือต้นกำเนิดแล้วก็นับว่าเป็นญาติกันแต่ถามว่าเขาเป็นญาติกันจริงๆไหมแบบ รู้จักกันไหมก็ไม่นะคะเพราะจริงๆนามสกุลเขาน้อยกว่าเราเยอะมากทีนี้มาดูนามสกุลที่มีผู้ใช้มากที่สุดอันสามอันดับแรกของประเทศใหญ่แล้วก็มีประชากรจำนวนมากนะคะอย่างอเมริกาค่ะเดี๋ยวเราจะดูความหมายแล้วก็ที่มาที่ไปของนามสกุลกันเพราะว่าน่าสนใจมาก อันดับแรกค่ะทุกคนคะมันคือ อ่ะอันดับแรกนะคะก็คือนามสกุล Smith S M I T H Smith เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นมาจากชื่อเรียกอาชีพช่างตีเหล็ก ก็คือ Smith หรือว่า Blacksmith นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพดั้งเดิมโอ้โหย้อนไปหลายร้อยปีก่อนต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทางแล้วก็มีอาชีพนี้เนี่ยในเกือบทุกประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยนามสกุล Smith เนี่ย เอ่ออาจจะมีตัวสะกดที่แตกต่างกันออกไปอย่างอย่างในอเมริกันเขาจะใช้ Smith S M I T H แต่ประเทศอื่นๆอาจจะเป็นออกเสียง Smith นะแต่ว่าสะกดเป็น S M Y T H หรืออาจจะเป็น S M Y T H E หรือยากไปกว่านั้นอันนี้ฟังดีๆนะคะ S C H M I D T นี่ก็อ่านว่า Smith เหมือนกันแต่ว่าก็ใช้กันในแบบในที่ที่หลากหลายออกไปนามสกุลนี้เนี่ยนามสกุล Smith เนี่ยใช้เยอะที่สุดในอังกฤษอเมริกาแล้วก็ยังแพร่หลายใน หลายประเทศในยุโรปด้วยเยอรมนีไอร์แลนด์สกอตแลนด์แคนาดาแล้วก็แถบออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะคะใช้สมิธแต่ว่าตัวสะกดก็อย่างที่บอกคือต่างกันออกไป จริงๆเนี่ยใครอยากเปลี่ยนชื่อเขียนนี้ก็งงดีนะ S C H M I D T เนาะแล้วก็บอกคนอื่นว่าฉันชื่อสมิธเออดีอ่านไม่ออกดีชอบนะคะต่อมาตัวอย่างคนดังที่ใช้นามสกุลสมิธอ่ะคุ้นกันอยู่แล้ววิลสมิธนักร้องนักแสดงชาวอเมริกันพอลสมิธแบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันดีมาจากชื่อนักออกแบบชาวอังกฤษหรือว่าแอนนานิโคลสมิธนี่ก็เป็นนางแบบชาวอเมริกันนะคะหรือจะเป็นกัปตันเรือโดยสารไททานิกชาวอังกฤษก็ชื่อว่า Captain Edward John Smith นี่ก็สมิธเหมือนกัน ทีนี้นามสกุลที่สองบ้างที่มีคนใช้เยอะที่สุดในอเมริกาคือแพลไม่แน่ใจว่าเยอะที่สุดในโลกหรือเปล่านะแต่เดาว่าเยอะที่สุดในโลกแล้วแหละเพราะเพราะอืมอเมริกันเขาก็จำนวนคนเยอะคืออาจจะตีคู่มาเป็นแบบ top ทรีนามสกุลคนที่ใช้เยอะที่สุดรองจากนามสกุลในจีนที่แบบมีประชากรเยอะๆนะคะนามสกุลที่สองที่คนใช้เยอะที่สุดในอเมริกาค่ะคือจอห์นสันหรือว่าคนไทยเราเรียกจอห์นสันจอห์นสันเนี่ยเป็นนามสกุลที่มาจากชื่อของบิดาหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า patronymic name ที่มีความหมายว่าลูกชายของจอห์นหรือ son of John มีตัวสะกดแตกต่างกันออกไปเหมือนกันค่ะปกติจอห์นสันที่เราคุ้นกันก็คือ J O H N S O N แต่จริงๆเนี่ยมันเขียนได้หลายอย่างมาก J O H S T O N หรือจะเป็นจอห์นสันเขียนตรงๆเลย J O N S O N จอห์นสันนี้เลยหรืออาจจะเป็นโจแฮนสันแต่อ่านออกเสียงว่าจอห์นสันหรืออาจจะเป็นจอห์นสโตนแต่อ่านออกเสียงว่าจอห์นสันหรืออาจจะเป็นเจนเซน J E N S E N แต่ออกเสียงว่าจอห์นสันก็คือแล้วแต่ว่าอยู่ที่ไหนเอ่อแล้วแต่ภาษาที่ใช้ด้วยนะคะทีนี้ตัวอย่างคนดังที่มีนามสกุลจอห์นสันค่ะแอนดรูว์จอห์นสันประธานาธิบดีคนที่สิบเจ็ดของอเมริกานะคะมีดเวย์นจอห์นสันที่รู้จักกันดีในนามของ The Rock นักแสดงชาวอเมริกันแพลเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้รู้จักกันนะสองคนนี้หรืออย่างนักกีฬาค่ะเออร์วินแมจิกจอห์นสันนักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ชาวอเมริกันก็ไม่น่าจะรู้จักกันแต่เป็นจอห์นสันเหมือนกันหมดต่อมานามสกุลลำดับที่สามนะคะก็คือเอ่อวิลเลียมส์วิลเลียมเนี่ยเป็นนามสกุลที่มาจากเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเหมือน son of Johnson son of John เหมือนแบบเป็นเป็นชื่อของบิดาเหมือนกันนะคะวิลเลียมเนี่ยจริงๆมาจากการผสมสองคำเหมือนอารมณ์แบบสมาสนธิของเราเนาะเอ่อมาจากคำว่า will กับ helm will เนี่ยก็คือแปลว่าความปรารถนาหรือความตั้งใจส่วน helm เนี่ยก็คือเหมือน helmet เป็นคำสั้นของ helmet เป็นอีกคำของ helmet ว่าง่ายๆเป็นเหมือนหมวกเหล็กที่ใช้สวมป้องกันอันตรายนะคะหรือแบบปกป้องเพราะฉะนั้นวิลเลียมเนี่ยก็เลยเป็นการรวมกันของคำว่าความปรารถนาความตั้งใจแล้วก็หมวกเหล็กที่ใช้ป้องกันเพราะฉะนั้นก็เลยแปลว่าเอ่อคือเขาบอกว่าแปลว่านักรบที่มีจิตใจเข้มแข็งอะเหมือนแบบมีสิ่งป้องกันอยู่ทำให้เรามีความปรารถนาดีความตั้งใจดีอะไรประมาณนั้น ส่วน S ที่อยู่ท้ายนามสกุลเนี่ยในภาษาที่ใช้ในแคว้นเวลส์เนี่ยจะมีความหมายว่า son of เพราะฉะนั้นเนี่ยวิลเลียมก็เลยมีความหมายว่าลูกชายของวิลเลียมนะคะ วิลเลียมค่ะเป็นนามสกุลที่แพร่หลายเป็นอันดับสามในอเมริกา อังกฤษ แล้วก็ออสเตรเลียนะคะ และยังแพร่หลายในสกอตแลนด์ เยอรมนีค่ะ โดยอาจมีตัวสะกดแตกต่างออกไป เป็นวิลเลียม วิลเลมอน วิลเลแมน วิลเลียมสัน วิลค็อกซ์ แม็กซ์วิลเลียม วิลเฮม อาจจะออกเสียงผิดนะ วิลเฮม อะไรเงี้ย คือมันจะเขียนได้หลายแบบ แต่ส่วนมากเนี่ยก็จะออกเสียงประมาณนี้ว่าวิลเลียม หรือถ้าเป็นมีแม็กข้างหน้าก็แม็กวิลเลียมส์นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าถูกใช้ที่ไหน แต่ก็โดยรวมก็คือเป็นนามสกุลที่ถูกใช้เป็นอันดับสามในอเมริกาแล้วก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกค่ะ ตัวอย่างคนดังที่ใช้นามสกุลวิลเลียมนะก็มีโรบินวิลเลียมส์รู้จักกันดีเป็นนักแสดงชาวอเมริกันวีนัสวิลเลียมนะคะนักเทนนิสชาวอเมริกัน นักเทนนิสอีกหนึ่งคนก็คือเซเรนาวิลเลียมส์หรือเจ้าของเพลงฮิตทั่วโลกโปรดิวเซอร์นักร้องนักแต่งเพลงนะคะเฟรลวิลเลียมส์นั่นเอง โอเคเราจบที่แถบอเมริกันไปที่อยากเกริ่นของอเมริกาเพราะว่าเขาเป็นประเทศใหญ่เนาะการการถูกใช้อะไรของเขาอ่ะมันจะมีผลต่อต่อ percentage ของโลกเราเสมอแต่ทีนี้ถ้ามาไล่ดูแต่ละ continent หรือว่าแต่ละทวีปของโลกแล้วก็ที่มาที่ไปกันนะคะ ถ้าจะเริ่มกันเป็นภูมิภาคเลยก็คืออเมริกาเหนือกับอเมริกากลางก็คือประเทศแคนาดากับอเมริกานามสกุลที่ใช้มากที่สุดอย่างที่บอกก็คือสมิธแล้วก็มีที่มาที่ไปจาก อาชีพดั้งเดิมก็คือช่างตีเหล็ก ต่อมาค่ะถ้าเป็น South Af เอ่อ ต่อมาค่ะถ้าเป็น South America หรือว่าอเมริกาใต้นะคะนามสกุลที่ใช้เยอะที่สุดอ่ะสมมติเป็นประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งอย่างเม็กซิโก นามสกุลที่ใช้เยอะที่สุดนะในเม็กซิโกก็คือเฮอร์นันเดส เช่นเดียวกับเอลซัลวาดอร์หรือว่าฮอนดูรัสก็เป็นนามสกุลเฮอร์นันเดสเหมือนกัน ส่วนประเทศกัวเตมาลา นิการากัวครั้งที่แล้วใน Podcast เราพูดถึงด้วยนามสกุลที่เขาใช้เยอะก็คือโลเปสนะคะ ส่วนจาเมกานามสกุลที่ใช้เยอะที่สุดคือบราวน์ โดมินิกันรีพับลิกปานามาหรือว่าคอสตาริกาเนี่ยก็คือใช้นามสกุลโรดริเกสหรือบางทีเราอาจจะ ออกเสียงว่าโรริเกส โรดริเกสก็เป็นนามสกุลที่ใช้เยอะที่สุด ทีนี้ขอมาไล่ต่อที่แถบยุโรปเนาะเอาคร่าวๆละกันเผื่อเป็นตัวอย่างนะคะว่าเอ๊ะเรามีเพื่อนเป็นนามสกุลแบบนี้ไหมเผื่อเราแบบสงสัยนะคะ ถ้านอร์เวย์ค่ะเป็นนามสกุลฮันเซน ถ้าเป็นฟินแลนด์เป็นคอโฮเนนคอโฮเนนคอโฮเนนจะเน้นหรือแน่นคอโฮเนนละกัน โปแลนด์เป็นนวกหรือโนวัก โรมาเนียเป็นโพปานะคะมอลตาเป็นบอร์ก ออกเสียงถูกไหมเนี่ยบอก บอร์ก ถ้าเป็นสเปนเป็นกาเซียหรือว่ากาเซียสไม่แน่ใจออกเสียงว่าอะไรมันสะกดว่า G A R C E A แต่ถ้าเป็น pronunciation ของเขาน่าจะออกเสียงว่ากาเซียเนาะไม่ขออภัยไม่ใช่ G A R C E A แต่เป็น G A R C I A นะคะแล้วก็ถ้าอย่างประเทศโรมาเนียเอ้ยเล่าไปแล้วไหมก็พบป้านะคะอ่ะอันนี้คือแถบยุโรปทีนี้มาต่อเอเชียบ้างเดี๋ยวจะมีประเทศไทยด้วยแต่จะยังไม่บอกเดี๋ยวรอช่วงสุดท้ายเลยค่อยบอกว่านามสกุลที่ใช้เยอะที่สุดในประเทศไทยคือนามสกุลอะไรให้คุณผู้ฟังเดากันเล่นๆก่อน เอาเป็นประเทศใหญ่อย่างรัสเซียค่ะนามสกุลที่ใช้เยอะที่สุดก็คืออีวานโนวา คาซัคสถานกับอุซเบกิสถานอันนี้แพลแปลกใจมากนะนามสกุลที่เขาใช้เยอะที่สุดเนี่ยดูเหมือนจีนมากก็คือคิม ซึ่งเป็นนามสกุลที่ใช้เยอะที่สุดใน North กับ South Korea เหมือนกันเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นามสกุลที่ใช้เยอะที่สุดคือคิมนะคะ เพื่อนบ้านเราบ้างเวียดนามค่ะเหงียน ลาว อินทวงหรืออินถาวง สิงคโปร์และมาเลเซียแทนหรือตัน T A N ค่ะ อินโดนีเซียซารีหรือสารีนะคะไต้หวันเฉิน ญี่ปุ่น เดาออกไหมซาโต้ ก็เลยจะชอบมีคนเรียกกันว่าซาโต้ซังก็แปลว่าคุณซาโต้เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเรียกนามสกุลแทนชื่อจริง อินเดียค่ะเทวีหรือเอ่อไม่แน่ใจออกเสียงเจวาเดไวหรือเปล่ามันสะกดว่า D E V I นะคะ อีกสักประเทศละกัน อยู่ในแถบเอเชียเหมือนกันนะคะอิรักค่ะ อิรักกับอิหร่านอิรักเนี่ยเป็นโมฮัมเหม็ดนะคะถ้าเป็นอิหร่านโมฮัมหมัดีนะคะ จริงๆแถบอิรักอิหร่านอาจจะไม่ได้นับว่าเป็นเอเชียมากเนาะเป็นตะวันออกกลางแต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆเอเชียไม่ไกลออกไป เมื่อกี้แพลตะของ ประเทศไทยไว้ก็ยังตะต่อไปยังไม่บอกนะคะมาดูแถว แอฟริกากันบ้างอ่าแอฟริกานะคะถ้าเป็นอัลจีเรียนามสกุลคือซาดีหรือว่าไซดีนะคะอียิปต์เป็นโมฮัมเหม็ดลิเบียเป็นอาลีค่ะ เอ่อ South Sudan หรือว่าซูดานใต้เป็นเจง นะคะเอ่อนิเกอร์เป็นอับดู A B D O U เคนยาเป็นมวงงี ออกเสียงถูกไหมมวงงีนะคะ หรือว่าแทนซาเนียคือจูมา ส่วนประเทศสวาซิแลนด์นี่เป็นหนึ่งประเทศที่แพลสนใจมากเพราะแพลเพิ่งเคยรู้ว่าเขาไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์แต่เขาเขียนเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เขาคือประเทศสวาซิแลนด์อยู่ในภูมิภาคแอฟริกานะคุณผู้ฟังนามสกุลที่เขาใช้คือดรามินีดรามินีสะกดคือ D L A M I N I ประเทศนี้เนี่ยอยู่แถวแบบซิมบับเวนู่นเลยแทนซาเนียไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์นะคะมีประเทศนี้อยู่จริงๆนะสวาซิแลนด์สะกดคล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์เลยแต่ว่าจริงๆไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์สวาซิแลนด์นะคะ โอเค เราได้รู้คร่าวๆกันไปแล้ว ส่วนในประเทศไทยก็ยังตะไว้เรื่อยๆเพราะว่ามีข้อมูลอยากจะบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า จริงๆแล้วเนี่ยที่มาของนามสกุลนะคะแบ่งได้ประมาณสักหกแบบ อย่างแรกเนี่ยมาจาก แบบแรกเนี่ยก็คือนามสกุลที่มาจากคนรุ่นพ่อรุ่นปู่อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ son of Johnson son of William ต่อมาเนี่ยมาจากอาชีพดั้งเดิมของบรรพบุรุษอย่างที่บอกเมื่อกี้มาจากอาชีพตีเหล็กเนาะอย่างเช่น Smith ต่อมาก็คือนามสกุลที่มาจากอุปนิสัยหรือว่า character ส่วนตัวของคนในพื้นที่นะคะอย่างเช่นในประเทศฟินแลนด์เขาบอกว่าคำว่าคอแฮนเนนมาจาก character หรือว่าอุปนิสัยของคนฟินแลนด์ตุรกีก็คือยิลมาสโรมาเนียก็คือปปปาแพรพยายามหาข้อมูลแล้วว่าคำเหล่านี้แปลว่าอะไรเช่นคำว่าคอฮันเนนของของฟินแลนด์แต่แต่มันก็ขึ้นมาว่าเป็นนามสกุลที่คนฟินแลนด์ใช้เยอะที่สุดแต่ตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันมาจากอุปนิสัยหรือว่า character ส่วนตัวของคนในพื้นที่ก็เลยเราว่าอาจจะเป็นภาษาเขาเรียกอะไรนะภาษาดั้งเดิมอะไรแบบนี้นะคะต่อมาที่มาของนามสกุลอีกแบบก็คือเอ่อที่มาของนามสกุลที่มาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์หรือว่าจากชื่อของสถานที่ค่ะเช่นลิทัวเนียหรือบราซิล ก็เป็นนามสกุลที่ใช้เยอะก็คือดาซิลวาหรือว่าปารากวัยก็ใช้กอนซาเลส ก็เลยคิดว่านะมันก็อาจจะเป็นชื่อสถานที่ชื่อภูมิศาสตร์ของเขา เหมือน เดาว่าสุขุมวิทอย่างนี้หรอแบบแพรวสุขุมวิทนะมาออกบ้านมาอยู่สุขุมวิทแพรวสาธุประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดน้องฉัดอยู่บางกรวยก็จะแบบว่าตลกนิดนึงไหมฉัดบางกรวย โดนตัดออกไหมเนี่ย <laughs> โอเคค่ะอ่ะต่อมาอย่างที่ห้านะคะเป็นนามสกุลที่ได้รับจากการแต่งตั้ง ประเทศไทยเรามีเนาะนามสกุลที่ได้รับการแต่งตั้งหรือนามสกุลพระราชทานต่างประเทศก็เหมือนกันค่ะเช่นไอซ์แลนด์ก็มีนามสกุลจอห์นส์ดอตเตอร์หรือไอร์แลนด์ก็มีเมอร์ฟี่อันนี้เป็นนามสกุลที่ได้รับการแต่งตั้งถ้าได้ยินเนี่ยก็คุ้นๆไว้ส่วนสุดท้ายค่ะเป็นนามสกุลที่มาจากชื่อของสถานที่เช่นโบลิเวียก็จะใช้นามสกุลที่เยอะที่สุดก็คือมามานีส่วนลิทัวเนียก็คือคาสลอสคัสนะคะก็มาจากชื่อสถานที่ในแถบนั้นๆเนาะอันนี้คือหกที่มาที่ไปของนามสกุล ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่าเรื่องของนามสกุลเนี่ยเราจะพูดกันได้ยาวขนาดนี้เห็นไหมคะว่าไม่รู้ไม่เป็นไรแต่รู้ไว้ก็ดีเราจะได้ไปคุยกับคนอื่นต่อทีนี้ก่อนทิ้งท้ายกันไปแพรก็จะเฉลยค่ะว่านามสกุลที่ประเทศไทยของเราเนี่ยใช้กันเยอะที่สุดคือนามสกุลอะไรอันนี้คือเป็นผลการสำรวจของต่างชาติจริงๆเลยนะคะมีมีแบบมีไม่ใช่แค่ของประเทศไทยมีประเทศอื่นด้วยแล้วแพรรู้สึกว่าถ้าทุกคนได้ฟังเนี่ยจะรู้สึกว่าเออมันจริง อ่ะให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอก นามสกุลที่ใช้เยอะที่สุดในประเทศไทยได้แก่ แซ่ตั้งแน่ ไม่ประหลาดใจกันแพรวแซ่แต้ค่ะแต่แซ่ตั้งก็ยังคงเป็นนามสกุลที่คนไทยใช้เยอะที่สุด ไม่ว่าจะผ่านยุคสมัยมีการปรับเปลี่ยนนามสกุลยังไงแซ่ตั้งณตอนนี้นะก็ยังเป็นนามสกุลที่มีคนใช้เยอะที่สุดนะคะแต่แพรก็เชื่อว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนนามสกุลให้ดูไทยมากขึ้นเช่น เอ่อ ถ้าเคยได้ยินของเพื่อนๆมาหรือคนรู้จักนะ เขาก็จะเอาตั้ง ขึ้นนามสกุลไว้ เช่น ตั้งถาวรวณิชอะไรประมาณนี้ ก็คือเหมือนกับว่าใช้แซ่อยู่ แล้วก็มีการผสมคำที่เป็นภาษาไทยเข้าไปนะคะ นั่นแหละแสดงความยินดีกับคนแซ่ตั้งเนาะ เพราะคุณมีญาติเยอะที่สุดในประเทศนี้นะคะ เอาล่ะ นี่คือทั้งหมดของ Unlock What You Unknown ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดีกับแพรวหัสยานะคะ episode ที่สามแล้ว เดี๋ยวเราเจอกัน episode หน้าค่ะ ทุกวันจันทร์แบบนี้ทาง Mission to Pluto ฟังกันได้ที่ Spotify YouTube Apple Podcast Podbean แล้วก็ SoundCloud เจอกันทุกวันจันทร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Unlock What You Unknown ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่รู้ไว้ก็ดี